สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะมาเปลี่ยนดินเจ้าต้นนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่าแคนตัสเจ้าสองต้นนี้มันใหญ่เกินกระถางแล้วเนาะพี่เดือนก็จะมาเปลี่ยนดินกันค่ะ นี่ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่เดือนก็ต้องมาผสมดินก่อนค่ะ ดินอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นดินเก่าค่ะ ดินเก่าที่พี่เดือนหมักไว้เนาะพี่เดือนใส่ทั้งขี้วัว ใส่ทั้งอ่ะเศษใบไม้เศษอ่า ขี้วัวเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ที่พี่เดือนตัดตัดแต่งต้นไม้ที่บ้านนั่นนะคะ แล้วก็ใส่หมักหมักไว้ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะคะ ให้มันแห้งๆหน่อย แล้วก็คุ้ยเขี่ยเอาเศษใบไม้ที่มันไม่ย่อยสลายเนี่ยออกไปนะออกไปให้หมด แล้วพี่เดือนก็จะใส่ตัวนี้เพิ่มค่ะ ทรายค่ะ ทรายหยาบทรายที่เราใช้ก่อสร้างบ้านเนี่ยนะคะ นะคะใส่ผสมลงไปเลยค่ะ การปลูกแคนตัสแล้วเราใส่ทรายลงไปเนี่ยนะคะก็เพื่อให้ดินเนี่ย มีความร่วนซุยมีความโปร่งน้ำนะคะไม่ชุ่มน้ำเพราะว่าแคนตัสเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะคะแบบไม่ชอบน้ำแฉะๆชุ่มๆนะ จะต่างจากพวกบอนสีพวกอโกนิมานะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปแล้วก็ คุยให้อ่าให้เข้ากันเลยนะคะให้ทรายกับดินที่เราผสมไว้เนี่ยเข้ากัน นะคะ นี่ค่ะคุยคุยไปเลยนะคะ ดินปลูกแคนตัสเนี่ยยิ่งยิ่งร่วนซุยก็ยิ่งดีนะคะ เพราะแคนตัสไม่ชอบไม่ชอบน้ำ นะคะนี่ค่ะผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ แล้วพี่เดือนก็ จะมีตัวช่วยในการปลูกอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นก็คือ ออสโมโคสก็คือมันพี่เดือนเรียกปุ๋ยสามเดือนเนาะตัวเนี้ยสูตรเสมอ นะคะ นี่ค่ะพี่เดือนจะใส่กระถางนี้นะแล้วก็ในก้นกระถางเนี่ยพี่เดือนก็จะใส่ถ่านลงไป เพื่อให้ในถ่านเนี่ยมันมีความชื้นแต่ว่าถ่านเขาจะไม่ดูดน้ำแฉะนะแต่ว่าเขาจะดูดซับความชื้นไว้ เพราะเราต้องการแค่ความชื้นก็พอ ใส่ถ่านแล้วก็ใส่ดินลงไปให้ทั่วๆก้นกระถางนิดนึงแล้วก็ อ่ะต้นไม้ของเรานี่ค่ะพี่เดือนจะเปลี่ยนเจ้าต้นนี้ก่อนเนาะลงได้เลย นี่จ้ะ จัดวางให้พอดีกระถางนะจะ หนึ่งกลางกระถางหรือจะเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะแล้วแต่ทุกคนจะออกไอเดียชอบเสร็จแล้วเราก็เอาดินที่เราผสมไว้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปให้ทั่วให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มพื้นที่ตูดกระถางเลย นี่ค่ะ นี่ ใส่แล้วก็เคาะๆนิดนึงเพื่อให้ดินมันลงไปให้เต็มๆนะคะให้มันเสมอเวลาเพื่อที่ว่าเราเวลาเรารดน้ำเนี่ย อ่ามันจะได้ไม่ยุบมากนะคะนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต้นที่หนึ่งของพี่เดือนผ่านไปมาค่ะต้นที่สองก็ทำเหมือนกันแบบเดียวกันเลยค่ะ คือเอาถ่านรองก้นนะคะ พอถ่านรองก้นเสร็จปุ๊บพี่เดือนก็เหมือนเดิมค่ะใส่ดินลงไป อ่าบางคนเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยตัวเมื่อกี้เนี่ยนะคะปุ๋ยสามเดือนเนี่ยใส่ตรงก้นกระถางเลยก็ได้นะแต่อันนี้พี่เดือนไม่ใส่นะเพราะว่าพี่เดือนคิดว่าในดินของพี่เดือนเนี่ย มันมีแร่ธาตุอยู่แล้วนะคะ มันมีปุ๋ยอยู่แล้วจากขี้วัวนะคะจากเศษกิ่งไม้ใบไม้เพราะฉะนั้นพี่เดือนจะไม่ใส่เพราะว่ามันพี่เดือนรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินนะคะ แต่ว่าพี่เดือนเดี๋ยวพี่เดือนจะใส่โรยข้างบนนะ เสร็จแล้วเราตัวสำหรับต้นเจ้าต้นนี้นะคะก็คือเล็บเหยี่ยวค่ะ นี่พี่เดือนก็จะใส่โรยลงไปให้ทั่วๆเลย ใส่ดินลงไปค่ะเคาะๆให้มัน ดินไม่ให้มีโพรงอากาศข้างในนะคะให้ดินมันลงไปให้แน่นๆนะคะ สำหรับเจ้าต้นเล็บเหยี่ยวนี่ระวังนิดนึงนะคะเพราะหนามเขาคมมากเลยค่ะ หนามเขาจะเหมือนเล็บเหยี่ยวค่ะคองอลง แล้วคมมากๆเลย นี่ค่ะ นี่เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะ นี่ เป็นไงคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วสองต้นที่พี่เดือนจะเปลี่ยนดินในวันนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะเมื่อเสร็จแล้วเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะคะ พี่เดือนก็จะลดน้ำนะคะก็จะลดให้ชุ่มเลยนะลดให้ทั่วๆเลยอ่า เป็นลดไปที่หัวของของแคคตัสเลยนะคะเพื่อเป็นการล้างเศษดินเศษทรายที่เมื่อกี้เราปลูกนะคะจะมีเศษดินเศษทรายปนอยู่ นะคะนะเราก็ลดลงไปเลยนะเพราะว่า เราลดครั้งนี้แล้วเนี่ยก็คืออีกอาทิตย์หนึ่งเราถึงจะลดน้ำอีกแล้วเราก็จะไม่ลดให้โดนหัวของแคคตัสแล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็ใช้ปุ๋ย ที่พี่เดือนเตรียมไว้เมื่อกี้นะโรยอย่างที่พี่เดือนบอกว่าพี่เดือนจะใช้ปุ๋ยโรยข้างหน้าหน้าดินนะคะเพราะเดือนจะไม่ไม่เอาใส่เพราะว่าในดินพี่เดือนมีปุ๋ยมีแร่ธาตุเยอะแล้ว เนี่ยค่ะพี่เดือนก็จะโรยโรยไปให้ทั่วเลยนะ เพราะว่าใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ยก็โน่นละค่ะอีกสามเดือนพี่เดือนถึงจะใส่อีกนะคะเพราะว่า พี่เดือนก็เรียกแล้วเนาะเป็นปุ๋ยละลายช้าปุ๋ยสามเดือน เสร็จปุ๊บพี่เดือนก็จะใช้ อันนี้ค่ะคือหินก็เป็นหินหินเล็กๆหินที่เราซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้นะคะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นก็จะมีขายไหมแต่ว่าพี่เดือนซื้อจากร้านขายต้นไม้เนาะ เอามาโรยขอบๆนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเราลดน้ำดินมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะโรยไปให้ทั่วเลยเนี่ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้ดินไม่ฟุ้งด้วยนะคะฟุ้งขึ้นมาด้วยนะคะเพราะเราจะไม่รดน้ำบ่อยไงคะดินจะแห้ง ดินก็จะไม่ฟุ้งขึ้นมาเราก็โรยโรยไปให้ทั่วๆแบบนี้ นี่ค่ะเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ แค่นี้ก็สวยแล้วเราทำให้ครบหมดเลยนะคะเราเปลี่ยนดินกี่ต้นเราก็ทำไปให้ครบหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะการเปลี่ยนดินแคนตัสของพี่เดือน ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ไปลองลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ